1แล้วก็ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3ตัวที่3จะอยู่ด้านในหน่อย อยู่ไหน จากนั้นลอง test ดูนะครับ test ที่เบอร์1ก่อน เย็นนิดนึง เบอร์2เบอร์3เบอร์4เย็นฉ่ำนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา เปลี่ยนพัดลม แอร์รถยนต์นะครับ blower พอดีพัดลมแอร์รถยนต์เนี่ยเสีย เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกัน เครื่องมือที่ใช้ในการถอดก็มีแค่ไขควงแฉกนะครับ ตัวสั้นกับตัวยาว แล้วก็ประแจเลื่อน1ตัว เดี๋ยวเราเริ่มถอดเก๊ะด้านล่างนะครับ จะมีน็อต2ตัว เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู นี่ตัวที่1จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมคลายน็อตไว้แล้ว ตอนนี้เราก็แค่ใช้ มือคลายออกแค่นั้นเอง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยมืดหน่อย มองไม่เห็นนะครับ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือ ไอ้นี่ผมก็คลายน็อตไว้แล้ว ตัวนี้ โอเค ออกละ2ตัว นี่นะครับ2ตัว จากนั้นก็เอาตัว เก๊ะออก ถอดดันออก ดันออกมาได้ง่ายๆนะฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้ในเบาะรถก่อน คราวนี้ พอรื้อออกมาก็จะเห็นตรงฟิลเตอร์ โอ้ย ไม่มีมือจับไม่มีคนช่วยนะครับ โซโล่คนเดียว เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า แล้วก็ ถอดไส้กรองออกนะครับ กรองอากาศ ถอดไส้กรองอากาศออก ปึ้งคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดสายไฟ blower นะครับ สายไฟพัดลม ตัวนี้นะครับอยู่ด้านล่าง แล้วก็ กดแล้วก็ดันออกนะครับ ดันออก คราวนี้ มาดูด้านล่างก็จะมี เปิดไฟก่อน ก็จะมีน็อตอยู่3ตัว โอ้ไม่เห็นเดี๋ยวผมต้องส่องไฟก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านใต้ของน็อตพัดลม blower นะครับ ก็จะมีอยู่3ตัว ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามตัวที่สาม จะอยู่ด้านในหน่อย นี่ไหน นี่ตัวที่สาม เดี๋ยวถอดน็อตสามตัวนี้ก็เอา blower ออกได้ ปึ้ง นี่นะครับ พอถอดครบ3ตัวก็เอาออกได้ หน้าตานะครับหน้าตา พัดลม จากนั้นเปลี่ยนพัดลมใหม่แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ3ตัว3ด้าน
ไหน
แล้วก็เสียบสายไฟไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่ไส้กรองไว้เหมือนเดิมประกอบกลับคืนแล้วก็ test จากนั้นลอง test ดูนะครับ test ที่ เบอร์1ก่อน เย็นนิดนึง เบอร์2เบอร์3เบอร์4เย็นฉ่ำนะครับ เยี่ยมครับเป็นอันแล้วเสร็จ